สวัสดีครับ อยู่ผม MG by Boat นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมรถ SUV ของทาง MG นะครับผมซึ่งก็คือรุ่น MG HS นั่นเอง MG HS จะมี 3 รุ่นย่อย เดี๋ยวนี้เราจะมาดูรุ่นย่อยตัวไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ MG HS รุ่น D หรือว่ารุ่นรองท็อปนั่นเอง ซึ่งตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 119,000 บาท เดี๋ยวมีออปชันและสเปคยังไง เดี๋ยวเราตามผมมาดูกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับผมจะสังเกตได้เลยก็คือโลโก้ MG พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมตกแต่งด้วยโครเมียม ล้อมกรอบสวยงามนะครับผมกระจังหน้าขนาดใหญ่เนี่ยสามารถช่วยเรื่องระบายความร้อนของเครื่องยนต์ได้อีกด้วย ถัดมาด้าน ไฟนะครับผมไฟหน้าตัวนี้เป็นแบบ LED projector เลยนะครับผมแล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติมาให้ด้วย รวมถึงมีไฟ Daytime Running Light หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวันด้วยทำให้เวลาขับขี่เวลากลางวันอย่างเงี้ยคัน อื่นเห็นสามารถมองเห็นเราได้อย่างชัดเจน เพื่อทำให้เกิดความปลอดภัยนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ที่มีพิเศษเลยก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ sequential นะครับผมก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวแบบว่าวิ่งเลยก็คือสวยสวยงามหรูหรามากๆ ถัดมาด้านล่างนะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมด้านข้างกันต่อเลยนะครับผม ล้อแม็กนะครับผมตัวนี้จะเป็น ล้อแม็กขอบ 18 เลยนะครับผมจะเป็นลวดลายนี้เลยทรงสปอร์ตเลยนะครับผมหน้ายางอยู่ที่ 235 50 R18 นะครับผมตัวนี้ล้อค่อนข้างใหญ่เลย ถัดมานะครับผม กระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็มีไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วย ถัดมานะครับผมมือจับประตูนะครับผมเป็นแบบโครเมียมเลยนะครับผมมีปุ่ม keyless มาให้ด้วยก็คือสามารถปลดล็อกหรือล็อกรถได้จากปุ่มนี้เลย กรณีที่ว่าลูกค้ามีกุญแจอยู่ในตัวนะครับผม สังเกตด้านบนนะครับผมบานกระจกจะตกแต่งด้วยโครเมียมสวยงามเลยค่อนข้างสปอร์ตเลยนะครับผม ฝาถังน้ำมันนะครับผมจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ไฟท้ายด้านหลังเป็นแบบ LED เลย แล้วก็จะมีเลี้ยวแบบ sequential ให้ด้วยซ้ายขวาเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมตัวนี้จะมีเป็นกล้องมองหลังมาให้ ส่วนเซ็นเซอร์กะระยะนะครับผมจะมีให้ถึง 4 จุดเลยด้านล่างครับผม แล้วก็ตัวนี้ท่อไอเสียจะออก เป็นท่อคู่เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าจะเก็บของได้เยอะไหมนะครับผม ดูด้านในเลยครับผมด้านในค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างเขาจะมี ถาดรองมาให้นะครับผมก็คือจะทำให้แบบว่าวางของที่ว่าเปียกๆได้เราไม่ต้องกลัวเปื้อนเลย ส่วนด้านล่างอีกชั้นหนึ่งก็จะมีล้ออะไหล่มาให้เลยนะครับผมเมื่อเกิดยามฉุกเฉินนะครับ แผ่นสัมภาระนี้สามารถ เลื่อนขึ้นมาปิดได้ครับกรณีลูกค้า อาจจะวางของมีค่าไว้ในรถคือไม่อยากให้คนอื่นส่องเข้ามาเห็นอันนี้ก็สามารถเลื่อนมาปิดบังได้ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็เก็บเหมือนเดิมก็ได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูด้านผู้โดยสารตอนหลังกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เบาะเนี่ยสามารถปรับพับได้ฝั่งละ60 40 แยกกันได้เลยสามารถแยกปรับพับได้2ฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพับด้านนี้ให้ดูนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็พับได้เหมือนกันนะครับผมก็คือจะสังเกตเลยก็ค่อนข้างราบเลย อันนี้ก็คือจะทำให้ ลูกค้าสามารถจุของที่กว้างขึ้นและ ยาวขึ้นได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเข้ามานั่งให้ดูความกว้างนะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมรุ่นนี้นะครับผมนั่งสบายแน่นอนนะครับผม แล้วก็เวลาเดินทางไกลนะครับผมไม่ต้องกลัวเมื่อยแขนเลยเรามีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ มีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วย2ช่องนะครับผมแล้วก็ มีที่เก็บของตรงนี้ให้อีกด้วยนะครับผม ด้านหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับผมเรามี ช่องแอร์ให้2ช่องด้วยนะครับผมพร้อม USB 2 ช่องสามารถชาร์จ แบตโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตของเราได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้ากันต่อเลยนะครับผมไป มาอยู่ด้านหน้ากันนะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็ เบาะคนขับนะครับผมจะเป็นปรับไฟฟ้าเลยนะครับผม6ทิศทาง ส่วนทางของผู้โดยสารตอนหน้าตัวนี้จะเป็นใช้แมนนวลอยู่นะครับผมจะยังไม่ใช่เป็นตัวไฟฟ้านะครับผม พวงมาลัยตัวนี้เป็นมัลติฟังก์ชันเลยนะครับผมฝั่งซ้ายควบคุมหน้าจอวิทยุเครื่องเสียงนะครับผมฝั่งขวาสามารถควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์ได้นะครับผม ตัวนี้จะ มี Cruise Control ให้นะครับผมแต่จะยังไม่ใช่เป็น Adaptive Cruise Control ที่แปรผันจนจุดหยุดนิ่งนะครับผมจะต้องเป็นตัวท็อปนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะมีหน้าจอ ทัชสกรีนขนาด 10 นิ้วนะครับผมก็คือปรับแอร์ได้เล่นเครื่องเสียงวิทยุอะไรได้หมดเลยนะครับผมถัดมาด้านล่างจะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงต่างๆนะครับผมปรับเพิ่มเสียงหรือว่าเพิ่มแอร์ลดแอร์ได้เลยนะครับผม ช่องนี้ มี USB ให้อีก 2 ช่องนะครับผมพร้อมกับ ช่อง power outlet ไฟ 12 โวลต์นะครับผมสามารถชาร์จไฟได้ ถัดมาที่เกียร์นะครับผมเกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์ Dual Clutch 7 Speed นะครับผมแล้วก็มาพร้อมโหมด สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะครับผมเพิ่มอัตราการเร่งกรณีอาจจะต้องเร่งแซงนะครับ แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับผมจะมีเบรกมือไฟฟ้าให้แล้วก็พร้อม auto brake hold นะครับผม มีมาให้นะครับผมถัดมาตรงนี้ จะเป็นช่องเก็บแก้วให้อีก 2 ช่องนะครับตรงนี้จะเป็นที่พักแขนให้ได้แล้วก็สามารถ เก็บของที่ว่า เก็บความเย็นได้ด้วยเพราะว่าจะมีลมแอร์ออกมาในนี้ให้เรานะครับผม ตัวนี้ มีระบบ ความปลอดภัยคือมีถุงลมนิรภัยให้ถึง 6 จุดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปสรุปคลิป ของคันนี้ที่ด้านหน้ากันต่อเลยนะครับผมไป โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปรายละเอียดของรุ่นนี้อีกสักเล็กน้อยนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น MG HS รุ่น D หรือว่ารุ่นรองท็อปนะครับผมราคาตัวนี้อยู่ที่ 119,000 บาทนะครับผมส่วนในรุ่นอื่นๆเดี๋ยวผมจะมา พาไปชมในคลิปต่อๆไปนะครับผม ตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 1.5 เทอร์โบแรงม้า 162 แรงม้าแรงบิด 250 นิวตันเมตรนะครับ มี4สีให้เลือกด้วยกันสีขาวสีดำสีแดงและสีบรอนซ์เงินนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆของทาง MG นะครับผมสามารถทักมาได้ที่ข้อความของเพจได้เลยนะครับผมแล้วก็ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพจและคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ